สวัสดีครับ พบกับผมนะครับในช่อง เกษตรทุ่งเศรษฐีนะครับ วันนี้ ฝนตกนะครับ อากาศสดชื่นนะครับ ก็จะมาพูด ถึงนะครับ การ คัดสรรพันธุ์นะครับ หรือควบคุม พันธุ์อ้อย นะครับ ของผมว่าพวกเราเนี่ยทำการคัดสรรหรือควบคุมพันธุ์อ้อย กันอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ช่วยกด ไลค์นะครับ กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็จะมา เข้าเรื่องเลยนะครับว่า ผมเนี่ย คัดสรรพันธุ์อ้อยกันอย่างไรนะครับ ดูนะครับพันธุ์อ้อย ของผม นี่นะครับ สูงครับ สวยครับ ผมต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยมีอาชีพนะครับ ในการ ปลูกอ้อยนะครับ มาพอสมควร นะครับ พวกเราก็ทำการคัดพันธุ์กันมาอย่างนานแล้ว ก็ ก่อนที่จะปลูกเนี่ยเราควรจะรู้ลักษณะของ ต้นพันธุ์อ้อยที่ดีเนี่ยควรจะมีอย่างไรบ้างนะครับ ต้นพันธุ์อ้อยที่ดีนะครับ ควรจะมีอายุนะครับ เจ็ดถึงแปดเดือนนะครับ จะเป็นช่วงอายุที่ดีที่สุด นะครับ ของพันธุ์อ้อย จะมีประสิทธิภาพในการแตกนะแตกหน่อเนี่ยแตกรากเนี่ยดีมากนะครับ แล้วรองลงมาคืออายุ เก้าถึงสิบสอง เดือนนะครับช่วงนี้คือจะเป็นช่วง ประสิทธิภาพจะลดต่ำลงนิดนึงนะครับ จะด้อยกว่านี้ หากเกิน สิบสอง เดือนแล้วเนี่ย มันจะ เริ่มไม่ค่อยดีละ ประสิทธิภาพเนี่ยจะไม่ค่อยแตกตัวเนี่ยจะจะลดต่ำลง นะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำที่จะปลูกครับ เพราะว่าอายุขนาดนั้นแล้วเขาก็เตรียมที่จะเป็นอ้อยเข้าโรงงานละเขาจะตัวเขาจะทำน้ำตาลละ ก็จะ ประสิทธิภาพในการแตกเนี่ยจะน้อยนะช่วงส่วนช่วงที่จะใช้ได้เนี่ยของเขาเนี่ย เขาจะใช้ได้แค่ช่วง นะครับถ้าสมมติอ้อย สิบสาม เดือน นะครับ ขึ้นไปนะครับ สิบสาม สิบสี่ เดือนเนี่ยช่วงนี้จะได้เขาจะได้แค่ช่วงอ่าช่วงกลางนะครับ แล้วก็ช่วงช่วงบนนะครับ ที่ว่ามันจะแตกตาแตกหน่อนะครับ และต่อมานะครับ คือลำต้นนะครับลำต้นของเขาเนี่ยควรที่จะมีความนะครับอวบอ้วนนะครับ ดูนะครับ ความอวบอ้วนเป็นไงดูครับ อย่างเช่นอ้อยลำนี้นะครับ นี่ครับ ลักษณะ นะครับ เส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบวงคือเส้นรอบเนี่ย ใช้ สายเทปวัดเนี่ยจะอยู่ที่นะครับ ประมาณนะครับสิบเซนติเมตรนะครับ ความยาวของป้องครับ ช่วงความยาวของป้องเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับ ความยาวของป้องก็จะอยู่ประมาณนะครับ เจ็ดถึงแปดเซนติเมตรนะครับ และส่วนนะครับ ส่วนตาเนี่ย ตาเขาเนี่ยจะสดใสนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่ นะครับ ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ตาอ้อยต้องดีนะครับ มีสุขภาพตาอ้อยที่ดีนะครับ นะครับพอเมื่อเรา รู้จักลักษณะพันธุ์อ้อยแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลยคือนะครับ อ้อยนะครับ พันธุ์อ้อยเนี่ยต้องปลอดโรคนะครับ ปลอดจากโรคนะครับนี่แหละครับสิ่งสำคัญที่เรา ทำการควบคุมและคัดพันธุ์ คัดสรรพันธุ์ขึ้นมานะครับพอเมื่อ อ่า เราทำการคัดเลือกเนี่ย จากปีที่แล้วแล้วเนี่ย เราก็ ทำการ หาแปลง แปลงลงแปลงเราเนี่ยแปลงที่เราจะจะเพาะจะเอาไปนำขยายพันธุ์เนี่ย นี่นะครับ ก็ส่งนะครับ ส่งทีมเข้ามาตัดนะครับ ส่งทีมงานเข้ามาตัดดูนะครับอันนี้เขาก็ตัดไปเป็นส่วนใหญ่ละ ตัดไปละช่วงนี้ก็อ้อยผมก็จะอยู่อายุประมาณนะครับเก้าถึงสิบสองเดือนนะครับก็จะเริ่มนั่นแหละครับแต่ก็ทันอยู่นะครับเราก็ส่งทีมตัดเข้าไปคือทีมตัดเนี่ยเขาจะตัดกันนะครับ อ่า หนึ่งมัดเนี่ยเขาจะตัดเป็นมัดนะครับหนึ่งมัดเนี่ยจะมีสิบลำ นะครับเพื่อการขนส่งที่ง่ายนะครับ เพื่อการขนส่งที่อ่าเพื่อการขนส่งขนย้ายเนี่ยง่าย นะครับพอเมื่อเรา ตัดเสร็จละได้จำนวนที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ จะนำพันธุ์อ้อยเนี่ยที่อยู่ในแปลงของเราเนี่ยที่จะไปขยายเนี่ย ไปสู่แปลงอื่น นะครับนำเพื่อไปสู่แปลงที่เราจะไปขยายหรือผู้ที่ให้ผู้ที่ใช้บริการของของตัวผมเนี่ยอย่างผู้ที่จ้างให้ผมเนี่ยไปปลูกเนี่ยไปเหมาปลูกไปทำอะไรเนี่ยเราก็จะขนย้ายไปพอขนย้ายไปปุ๊บแล้วเราทำไงต่อนะครับ เมื่อเราไปถึงแล้ว เราก็ อ่า เราก็นะครับนำเครื่องไอ้นำ อ้อยของเราเนี่ยที่เป็นมัดเนี่ยใส่ในตะกร้าเครื่องปลูกเพราะหนึ่งตะกร้าเนี่ยจะมีนะครับประมาณนะครับยี่สิบห้าถึงสามสิบมัดนะครับที่ขึ้นไปนะครับแล้วแต่แบรนด์นะครับแล้วแต่แบรนด์ของ อ่าเครื่องปลูกของแต่ละยี่ห้อนะครับ ก็เราจะ คือขั้นตอนนี้แหละครับที่เราจะทำการคัดและควบคุมละ เราจะคัดหนึ่งรอบก่อนเราจะคัด คัดด้วย คนที่ป้อนอ้อยทางด้านบนนะครับเขาก็จะรับอ้อยจากเราเนี่ยขึ้นไปนะครับใส่ตะกร้าแล้วเขาจะตัด นะครับ ตัดออก เขาจะเห็นอ้อยนะที่สงสัยนะครับ ที่สงสัยว่าจะเป็นนะครับว่าจะเป็นโรคนะครับ หรือท่อนอ้อยเล็กๆอะไรนะครับเขาก็จะคัดออก นะครับ คัดออกเลย เขา ต้องบอกไว้ก่อนว่าทีมของผมเนี่ยหรือว่า คนที่ผมปลูกเนี่ยก็เป็นคนที่นะครับทำการเกษตร ทำเกี่ยวกับอ้อยเนี่ยกันมานานแล้วนะครับไม่ใช่คนมั่วตัวไปคัดนะครับไม่ได้ไม่ใช่ครับ เขาก็จะพอสังเกตนะครับพวกเราก็สังเกตกันหมดไม่ว่าจะเป็นคนที่ ยกพันธุ์ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะช่วยกันคัด คัดออกนะครับ คัดต้นที่มันไม่ดีออก นะครับ จาก จากไร่นะครับบางทีเราในไร่เนี่ยเราก็อาจจะควบคุมไม่ได้ นะครับ ก็อย่างเช่นนี่นะครับอย่างอ้อยที่มีนะครับลักษณะแบบเนี้ย มี แตก ยอด ออกบนแตกหน่อออกข้างเนี่ย หรือ อ้อยที่แห้งเหี่ยวหรือพันธุ์อ้อยที่เราไม่ต้องการที่จะให้ปะปนอยู่ใน แปลงเราเนี่ยก็จะคัดออกนี่ครับคือการคัดครั้งแรกนะครับเราจะคัดออก เมื่อเราคัดออกแล้วเนี่ย เราก็จะทำการปลูกนะครับ เราทำอย่างนี้ทุกตะกร้านะครับทุกตะกร้านะครับทุกตะกร้าเครื่องปลูก แล้วก็ทำการคัดออก เมื่อเราคัดออกแล้วนะครับ แล้วก็ปลูกไป ปลูกไปให้ จนจนหมดแปลงนะครับพอปลูกไปจนหมดแปลงแล้วเนี่ย เราก็ เมื่อหลังจากปลูกเนี่ยหลังจากนั้นน่ะเมื่อหนึ่งถึงสองเดือนแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูแปลงอีกทีนึงเราจะเข้ากลับไปเราจะกลับไปนะครับกลับไปดูแปลงที่เราปลูกไว้เนี่ยว่ามี พันธุ์ หรือมีท่อนอ้อยของเราเนี่ย ที่เป็นโรคแทรกซ้อนเนี่ย เล็ดลอด ไปสู่ แปลงของ ของผู้ที่เราให้บริการอ่ะหรือหรือผู้ที่ ซื้อพันธุ์ของเราไปเนี่ย มีไหม นะครับเพราะว่า โรคที่น่ากลัวที่สุดของอ้อยนะครับคือโรคใบขาวนะครับ โรคใบขาวเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุด โรคใบขาวเป็นโรคที่น่ากลัวที่สุดของชาวไร่นะครับ เพราะว่ามันจะขยายเป็นวงกว้างนะครับเกิดจากอะไรนะครับ โรคใบขาวเกิดจากตัวเพลี้ยกระจั่นเนี่ย เข้ามากัดเจาะนะครับ แล้วก็กัดเจาะแล้วก็ บินไปบินไปรอบๆกัดเจาะไอ้ที่อ้อยที่ เป็นโรคเนี่ย ไปสู่บริเวณแปลงอื่น แล้วก็ทำการควบคุมได้ยากนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่ออ้อยโตแล้วเนี่ยเมื่ออ้อยที่ เนี่ยโตแล้วลักษณะแบบโตเงี้ยแล้วมันก็อาจจะแฝงมานะครับแฝงมาด้วยโรค แล้วก็ จึง ต้องคัด อย่างละเอียดอีกครั้งก็ตอนที่เราปลูกอ้อยเสร็จเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดมากเมื่อเรามองไปในแถวอ้อยเนี่ย อ้อยใบขาวเนี่ย มันจะเห็นชัดเลย คือของผมปลูกเนี่ยมันก็อาจจะมีเล็ดลอดประมาณสัก หนึ่งอ่าหนึ่งหน่อสองหน่อสามหน่อครับเต็มที่นะครับถ้ามากกว่านั้นนี่มากกว่านั้นนี่คือมันจะระบาดละคือก็จะเริ่มไม่ไหวละถ้าเกิดหากระบาดปุ๊บเนี่ยประสิทธิภาพ หรือผลผลิตของอ้อยเนี่ยมันจะลดต่ำลง นะครับเราเราเราเลยเราเลยทำกันแบบนี้เราทำแบบนี้มานานครับ ทำแบบนี้มานานเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้ ชาวไร่หรือผู้ที่ใช้บริการเราเนี่ยได้อ้อยที่มีคุณภาพนะครับ มีคุณภาพและเต็มประสิทธิภาพเมื่ออ้อยเนี่ยไม่มีโรคไม่มีอะไรเนี่ย มันก็จะทำให้ ประสิทธิภาพให้การผลผลิตของเขาเนี่ย ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ หากท่านใดทำอยู่นี่ก็ก็ดีครับส่งเสริมครับช่วยกันทำครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อชาวไร่ทั้งนั้นนะครับ จะได้ไม่มีโรคระบาดนะครับจะได้ไม่มีโรคระบาดและจะได้ควบคุมโรคได้นะครับ คุณภาพของเราก็จะดีนะครับคนที่ จ้างเราไปปลูกก็จะไว้ใจเราได้นะครับพันธุ์อ้อยของเราเนี่ยจะจะจะดี นะครับ ก็ถ้าเป็นสาระดีก็ช่วยกดไลค์นะครับ ครั้งสุดท้ายครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอยากรู้เรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ส่งมาติชมเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ส่งมาครับรับฟัง นะครับ ก็ขอจบ คลิปในการคัดสรรพันธุ์ของผมนะครับ ที่ผมทำอยู่คัดสรรคัดเลือกควบคุมนะครับ พันธุ์เพื่อปลอดโรคนะครับ เพื่อเป็น สิ่งที่ดีมอบสิ่งดีให้แก่พี่น้องชาวไร่ในเขตของผมที่รับผิดชอบอยู่ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ